สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็เจอกับหนุ่มสกลนะผม จะพางุมหอยพี่น้องงุมหอยจูบไปเลี้ยงพี่น้องครับอัน ไอ้ลูกพี่บีคองครับผมครับ
ครับผม
เพิ่นจะพามา งุมหอยตรง ไม่น่าไม่รู้พี่
เขาเอิ้นแม่น้ำป่าสักแล้วแต่เก่าก็เลย
ยังวะ
แม่น้ำป่าสักกันละ
พอน้ำพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ยว่าบ่เป็นเด้อ
<laughs>
ว่าเอารวด
พี่พานน้องงุมหอย ว่าจะเอาหอยไปเลี้ยงพี่น้องครับผมซื้อบอมา ประมาณ4 บอพี่น้องครับผมมัน แซ่ ต้นกล้วยแซ่ยังไว้แล้วประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับผม แต่ว่าท่านในมีนหอยก็เลยชวนลูกพี่เพิ่นนะครับชวนอ้ายเพิ่นมา งุมครับ เพื่อจะไปเลี้ยงครับพี่น้องครับผม นะครับผมฝากติดตามนะพี่น้องนะครับผมไปลูกพี่ปะพร้อมยัง
จัดไป ลองเบิ่ง
ถอดกางเกงอยู่บ่
ถอดแล้วเนาะ
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย เมื่อพี่น้องลูกพี่เพิ่นจะมุดน้ำดนๆเลยพี่ นี่ครับหอยจูบครับ นี่พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้องครับผมจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้องเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับนี่ครับ จะเอาไปเลี้ยงครับ กินพร้อมเลยพี่น้องเลี้ยงพร้อมกินพร้อมครับ
ที่บอกให้นี่มันหลายคักนี่ ที่บอกให้อันนี้
เพิ่นหอยใหญ่นี่
เขาคือหอยขวน
มีเพื่อนหอยขวัญนะพี่น้องนะครับหอยหน่วยนะครับผมเอาให้ได้กินลูกพี่
พัดทนแล้ว
นั่งไม่ไกลนะ
นี่หอยไส้
พัดบ่เอาไปต้มแล้วพัดมาเลยไหนหรือพัดเลย
พัด
นะพี่น้องหอยขวัญครับ นี่ครับพี่น้อง เอาไปพัดครับเพื่อนมา โอ้เพิ่นมุดน้ำโดนเนี่ยพี่น้อง นี่นะ นี่น้อง
เรียกเอาตัวได้หน่อยบ่เอา
เดี๋ยวทิมเอาใส่รถเดี๋ยวน้องเลือกเอาดอก
เพื่อเหลือเอาแต่บอกตัวยังไงล่ะนี่หอยไส้
ประเภทนี้ประเภทพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนี่เนื้อมันไงเลย ครับ โอ้คือเว้ย มาหาน้ำค้นหากินหมันนะพี่น้องครับผม ไปยิงปลาก็ได้ปลาพี่น้อง นะครับปลาโด อันนี้แสดงว่าวัดที่อย่างวัดข้างเหนือ ไอ้พ้องไอ้นี่วัดยังนี่
อันนี้วัด บ้านย่าง
โอ้นี่เนี่ยวัดไอ้หลวงปู่ย้อยอ่ะเห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยในดุนเนี่ยไอ้เนี่ยครับ
วัดบ้านยางนี่
วัดไอ้วัดบ้านยางครับผมเนี่ยหลวงปู่ย้อย
นี่ขันถึงก็บอกหอยไส้เอาน้ำตื้นนี่นี่ นี่นี่
อ๋อแสดงว่าอาชีพก็อาจารย์นี่ก็บ่ได้ว่าอยู่ไกลเลยนี่
วัดบ้านยาง
เนี่ยวัดซุ่งนะลูกศิษย์อาจารย์ย้อยนะ
วัดสูงมันอยู่หัน
นี่เนี่ยวัดซุ่งเนี่ยหลวงพ่อจักรอ่ะ เนี่ยครับวัดหลวงพ่อจักรอยู่นี่วัดซุงนะครับผมอันนี้ก็ วัดยางนะครับอันนี้คือ หลวงพ่อย้อยครับผม วัดเนี้ย หลวงปู่ย้อย โอ้ สิได้กินของเราอยู่ได้เลยเนาะ เอาล่ะตัดกัน เนี่ยผักตบครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ บ่อหอยผมนะครับ ไปใส่บ่อหอยครับ ผักตบชวา เดี๋ยวจะเลือกตัวที่มันเขียวๆงามๆครับเดี๋ยวจะไปใส่ บอน ใส่บ่อหอยครับผมเขียวงามครับ หอยปังบ่มีบ่ลูกพี่แถวนี้
บ่
เพราะหอยหอยไอ้นั่นนะ
มี แต่ปังลี่แหละ
อ๋อครับพี่เหรอ
ปังลี่ปังลี่บอกหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
หลายคักล่ะบอกหอยเชอรี่
เนี่ยพี่น้องครับผมจะเอาไอ้เนี่ย ผักโต๊ะแปน ใส่บ่อหอยนะครับ
อันนี้เน่าจ้ะเลย
เดี๋ยวล้างทำความสะอาดครับพี่น้องนั่นผม
อันนี้เน่าบ่
จะเสียดดินเสียดยังออกนะ
โอ้อันนี้บ่เน่าเด้ดิ
ไปลองมัน เลี้ยงหอยบ้างครับผมเพื่อ มาถูกทางครับผมพี่น้อง นะครับ จะเป็น ว่าได้กินก็ได้ขายผมเป็นอาชีพเสริมครับผมพี่น้องนะครับ เลี้ยงหอยขม นะครับแต่บ้านเฮาก็เอิ้นหอยจูบครับผมพี่น้องหอยขมหอยจูบนี่แหละครับ ครับผมเอาอันนี้ไปใส่บอครับผมเพื่อให้หอยมันได้กินรากได้กินในทีละไข่น้ำครับพี่น้องครับผม ผมก็ศึกษามาจาก YouTube ครับพี่น้องนะครับผมการเลี้ยงหอยการยังไงก็ศึกษามาระยะหนึ่งแล้วครับ ที่ลองเลี้ยงเบิ่งครับผมที่ประสบความสำเร็จบ่นะครับ เดี๋ยวจะเอาดินไปน้ำครับพี่น้องเอาดินนี่ ขี้ตุ้มนี่ครับผมพี่น้องเอาไปน้ำ เอาไปใส่ก้นบ่อไปใส่จัก บ่อละจักน้อยครับผมเพื่อให้มันนั่น อยู่ในขี้ตมครับเหมือนธรรมชาตินะผมเลี้ยงแบบธรรมชาตินะพี่น้องแต่ผมแต่ว่าเพียงแต่ว่า เลี้ยงอยู่ในบ่อปูนบ่อซีเมนต์ครับผม นะครับนี่ครับดิน ขี้ดินขี้โคลนนะครับ ขี้ตมครับบ้านผมไม่ขี้ตม เอา ฝังไปแล้ว โอ้ยเลิกกี่ตัวพี่เนี่ย
ไม่จะไปมองมันลึกตัวครูบา
โอ้ เอาละครับ ก็พอได้ลูกพี่น้องเลย มันจะหน่วยใหญ่ครับผมที่จะอวด
ระวังในทางหน้านะ
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งในกระจกโคโลขี้เหร่อยู่
นี่เห็นหมดเลย
แง้มแล้วเนาะ มันเป็นจะบอกให้เอาตัวละ <laughs> โอ้ยสีแม่มึงเลย
โอ้เหยียบกับพ่อปะเนาะ ดิน เคลียร์กับพ่อแล้วเนี่ย เอาละ
ระวังในทางหน้า
ไม่ยัง
ผักตบ
พักตบ มุกบ่
บ่เปลือกหอย
มึงจะทายเขียววังกูเด้อ
ลูกพี่ ระวังนะ พักตบ
มึงเนี่ย หอยไส้เนี่ย เอาไปลองเบิ่งเนาะ
เออ
เอาไปปล่อยลองมึง
ไปเลย
แต่ว่ามันตายง่ายก็อย่างเดียว
นี่มองขึ้นนะตัวเนี่ย เศร้าไปเศร้ามาพ่อกระดูกเว้ย จะกระดูกเนี่ย ยากมากเลย เศร้าไปสองเดียวพ่อกระดูกสองเดียว ยากมาเลยอ่ะ
โอ้ยหามเลยบ่คอยรุดมือ หอยทราย
ว้าวล่ะ
บ่เอาดอก
น้องพ่อโจม โคตรพ่อโคตรแม่เพราะมันหอย โอ้ มันอ้วนพี่น้องมันใหญ่อุดมสมบูรณ์ดี
ได้แล้ว
ดินมันดีผมว่าดินมันดีเลย นี่ มาพี่น้องเด้องุมหอยเด้อ เนี่ยพวกพ่อเหรอแถวนี้ พอได้กินนี่เด้อพี่น้องพอได้กินอยู่ครับผม ทั้งได้เลี้ยงได้กินเลย กับแก้มบ่
กับแก้ม เลี้ยงตั้งหาก
ลองเอาไปอันเพาะเบิ่งแล้วว่ามันสิคือบ่นะ แต่มันคือก็สิ
เปิดฟาร์มบ่
เปิดฟาร์มแล้วขยายไปเรื่อยแหละ ขยายอัน
ก็คือกับต้มไม้จิ้มบัด
คือถ่ายอีหยังไงนี่
บ่คือกับต้มไม้จิ้ม
แต่มันคือก็ได้กินนั่นแหละ
นั่นแหละ
อันมันคือแน่กับแน่ในขาย เท่านั้นตัว โครงการใหม่เนาะ ค่อยๆขยับไปเรื่อย เดี๋ยวกลับไปนี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกัน บ่อผมที่ผมเตรียม บ่อไว้ครับ เราเอาผักตบไปใส่แล้วก็เอาดินไปใส่นะพี่น้อง นี่ผมมาเตรียมหอยไว้ก่อนนะพี่น้องนะเอาไปทำความสะอาดนะครับผม งุ้มไปทำความสะอาดไปก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ ล้างให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็ ร้อนจักมือจังสิเอาลงครับ ครับนี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เรื่องบนอีกนะครับ บน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะพี่น้องนี่ครับตัวใหญ่สินะเอาไปพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ อ้วนๆเนี่ย หลังจากงมหอยแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้องครับผมนั่งรถกลับครับ เปียกครับผมนั่งหลังครับพี่น้องครับผมของที่ได้กันนี่ครับผม มีผักตบ ครับไม่ ดินครับพี่น้อง ครับ นั่งรถกลับครับ ไกลนะพี่น้องมาไกลประมาณ เกือบ10 โลไปละขี่รถมา ต่อไปผมจะพามาเบิง เดี๋ยวผมจะพามาเบิงกัน บ่อนะครับพี่น้อง บ่อที่ว่าผมมันเตรียมที่จะเอาหอยมาลงครับพี่น้อง ผมซื้อมา4 บ่อครับ มูลค่าบ่อละ300 บาท ครับผม บ่อละ300ครับผม4 บ่อกับ1,200ครับ ซื้อมาเตรียมไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วแล้วพี่น้องครับผม ซื้อมาผมก็เอามาแช่น้ำไว้แล้วก็มาแช่ต้นกล้วยไว้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ แต่ก็มาแช่น้ำไว้อีกครับผมแล้วผมก็เอา ผักตบ ที่ผมเก็บมาจากแม่น้ำป่าสักครับ เอามาใส่ เอามาล้างผมเอามาใส่ไว้ครับ นี่ครับบ่อที่ ผมเตรียมไว้ที่จะเอาหอยมาลงครับผม หอยที่ผมมัน พักไว้ครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สิเป็นยังไงก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกล คนที่ มีประสบการณ์ด้านนี้ก็ บอกได้ครับผมแนะนำได้ครับผม คอมเมนต์มาบอกเลยครับพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดนะครับเด้อ ผมกับเพิ่งครั้งแรกที่ได้ ลองเลี้ยงหอยเบิ่งครับ สิเป็นจังไดก็ฝากติดตามไม่ได้พี่น้องนะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าผม ดีครับ